กรรมการเนี่ยเป็นโรคแปลกอย่างหนึ่งคือกลัวการสื่อสาร กลัวการพูด กลัวการอธิบาย และผมก็เรียกร้องถึงการสื่อสารเนี่ยมานานมากแล้ว ผมเข้าใจดีและผมก็ไม่ได้ต่อว่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือความผิดของกรรมการนะ วงการมวยไทยเนี่ยมันจะดีหรือมันจะเจริญหรือมันจะตกต่ำได้เนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับผลของการตัดสินของกรรมการ แนวทางในการตัดสินที่ณวันนี้เนี่ยในวันพฤหัสวันเดียวกันเนี่ยคู่หนึ่งกับคู่สี่ยังตัดสินไม่เหมือนกันเลยคำถามที่ต้องย้อนกลับไปถามที่กรรมการว่ามาตรฐานในการตัดสินมวยเนี่ยของเราคืออะไร เราเอาแนวทางไหนกันแน่ ปัญหาสำคัญยิ่งไปกว่าการแก้คือการสื่อสาร กรรมการเนี่ยเป็นเป็นโรคแปลกอย่างหนึ่งคือกลัวการสื่อสาร กลัวการพูด กลัวการอธิบาย กลัวออกมาพูดแล้วอธิบายแล้วจะโดนด่า มันหนีไม่พ้นหรอก ถ้าเกิดคุณทำแล้วมันค้านสายตายังไงคุณก็ต้องโดน แต่การสื่อสารที่ทำให้คนดูเข้าใจ บางทีเขาอาจจะเข้าใจในแบบที่ เอ้ย เรื่องนี้เข้าใจผิดไป ก็เป็นไปได้ถูกไหม บางเรื่องเขาอาจจะเข้าใจ อ๋อ มันเป็นเพราะแบบนี้ใช่ไหม แต่ความเป็นจริง ในเรื่องกติกามันไม่ใช่อ่ะ แต่มันขาดการสื่อสารระหว่างกรรมการกับคนดูมวยไง ไม่มีการออกมาสอนคนดูว่า วิธีการยังไงผิด วิธีการยังไงถูก วิธีการยังไงได้คะแนน วิธีการยังไงไม่ได้คะแนน เวลาต่อยเสร็จมันควรจะต้องมานั่ง แล้วก็แถลงข่าวไหมว่า อ๋อ คู่นี้มีบทลงโทษกรรมการอย่างไร ผิดพลาดอย่างไร โดนพักกี่เดือน ลงพักกี่วัน ไม่มีการพูดอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างเป็นความลับ ก็ฝากถึงกรรมการทุกท่าน ผมว่าทุกท่านคือองค์ประกอบสำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของวงการมวยไทย นอกจากการจัดคู่มวยแล้ว นอกจากการประกบคู่ นอกจากการเข้ามาดูของแฟนมวยแล้ว ก็คือกรรมการที่เป็นผู้ตัดสินนี่แหละ จะทำยังไงให้คนดูมวยไทย กลับมาดูมวยไทย อยากดูมวยไทย จะทำยังไงให้นักมวยรู้สึกภาคภูมิใจกับชัยชนะในทุกๆไฟต์โดยที่ไม่มีคำคอรหา นั่นคือสิ่งที่กรรมการคนไทยของเราที่เป็นต้นตำรับของกีฬามวยไทย ต้องพินิจพิเคราะห์ตรึกตรอง และรีบแก้ไขให้ทันท่วงทีครับ